过年喽！
ครับในวาระตรุษจีนปีนี้นะครับก็ขอให้ท่านชีวิตการงาน การค้าขายของท่านกิจการรุ่งเรืองนะครับชีวิตราบรื่น ประสบความสุขความเจริญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้และตลอดไปครับ
วันตรุษจีนที่จะมาถึงเนี่ยนะคะดิฉันในนามกรรมการผู้จัดการบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปนะคะขออำนวยอวยพรให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรปราการทุกๆท่านนะคะขอให้มีความสุขนะคะซินเจียอยู่อีซิงนี้ฮวกไซ เฮงเฮงรวยรวยทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ในไม่อีกกี่วันข้างหน้านี้ วันที่สิบสองนี้ก็ถือว่าเป็นวันตรุษจีนนะคะดิฉันก็ขออวยพรให้กับทุกๆท่านนะคะผู้ชมทุกท่านนะคะที่ดูรายการนี้ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
都期盼，火火的饺子儿越包心越甜，红红火火又是一年，祝福的歌儿唱不完，恭祝国泰民也安，幸福安康岁岁年年，红红火火又是一年，四季九岁又换新天。新的一年新风展，大家长生小家也美满。